สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ดเก้าหนึ่งห้าทาโรต์นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีชาวธาตุลมทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานคนที่อยู่ในใจคุณเขาคิดถึงคุณไหมของชาวธาตุลม ธาตุลมได้แก่ราศีกุมราศีตุลราศีเมถุน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี่เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่สิบใบให้กับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนคนที่อยู่ในใจคุณเขาคิดถึงคุณไหม ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณก่อนเป็นไพ่ของเซลติคอส หมอโต๊ดอ่านตามพลังงานความหมายและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีพลังงานไพ่ใบแรก เป็นพลังงานไพ่ Eight of Cups การเริ่มต้นโอกาสความรักครั้งใหม่ หรือการเริ่มต้นเปิดโอกาสให้กับตัวของเราเอง หรือคุณค่าแห่งความรู้สึกหัวใจของเรา หัวใจดวงนี้อยากที่จะมอบให้คนที่เข้ามาแคร์กับความรู้สึกของเรานะ เป็นไพ่ของการที่เราจะมอบใจให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ย เราอาจจะเป็นความรักที่อยากเติมเต็ม ความรักที่ผูกพัน ความรักที่ห่วงใยนะ มีพลังงานไพ่ The Sun The Sun ความสุข ความสำเร็จ ความสมหวัง เป็นไพ่ไพ่ของเป้าหมายแห่งชัยชนะ เป้าหมายแห่งความสำเร็จ คุณเป็นคนที่มีรอยยิ้ม คุณเป็นคนที่มีความอบอุ่น คุณเป็นคนที่มีตัวตนที่แท้จริงของคุณเองนะ มีพลังงานไพ่สิบไม้เท้า สิบไม้เท้าคือการรับผิดชอบความรับผิดชอบความทุ่มเทในหน้าที่การงานหรือในครอบครัวของคุณ คุณคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในตัวเองสูงนะครับ ชาวธาตุลมมีพลังงานไพ่สามดาบ สามดาบความผิดหวังความเศร้าความเสียใจ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะเคยผิดหวังในเรื่องความรักกับสิ่งที่ผ่านมา เหมือนเป็นพลังงานไพ่การที่มีคนที่ดึงมือที่สามเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ หรือเขาดึงคุณเข้าไปตกอยู่ในสถานการณ์มือที่สามนะครับ เป็นพลังงานไพ่การปกปิดการซ่อนเร้นความลับและการปกปิด มีไพ่พลังงานการที่มีคนที่กำลังหวาดระแวงกับการกระทำของเขาในวันนั้น อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังแอบมองกำลังแอบสืบส่องกำลังเสียดายและกำลังเจ็บปวดนะ มีพลังงานไพ่จัสติกชาวตุลลัคนาตุลกฎแห่งความยุติธรรม ยุติธรรมเสมอ เป็นไพ่ของคำมั่นสัญญาคำผูกพันคำผูกมัด หรือมีไพ่ของจัสติกเนี่ยชาวธาตุลมเป็นคนที่รักความยุติธรรมในตัวของคุณเอง หรือมีพลังงานไพ่การที่มีการเรียนรู้ข้อกฎหมายในช่วงนี้ หรือการที่คุณเป็นคนที่เด็ดเดี่ยว คุณเป็นคนที่มีความเข้มแข็ง คุณเป็นคนที่ผ่านกับเรื่องราวอุปสรรคปัญหามาเยอะนะ คุณเป็นคนที่แก้ไขอยู่ตลอดเวลาในตัวของเราเอง มีพลังงานไพ่การเดินจากการถอยหลัง การหันเดินจากลากับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมา วันหนึ่งที่เขาไม่รักเรา เราต้องอาจจะเป็นฝ่ายเราที่ปลดปล่อยแล้วกับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมา แต่มันยังมีความรู้สึกที่ยังเป็นห่วงหรือความรัก ทำไมยังถึงยังตัดใครสักคนหนึ่งในความรู้สึกไม่ได้ เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาอาจจะเป็นฝ่ายเราที่รักเขามากกว่าในวันนั้นที่เขารักเรา ในวันที่เขาไม่มีเรา ในวันที่เราเดินถอยห่างจากเขามา มีคนที่เจ็บปวด มีคนที่กำลังเสียดายคุณอยู่นะ มีพลังงานไพ่เดทการจบ การเลิกรา เพราะไม่ไม่ไม่ ทุกสิ่งทุกอย่างมีพบ มีเจอ มีจาก มีลา มีผิดหวัง มีสมหวัง มีพลังงานไพ่การที่รู้ถึงสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริง ความรักที่เคยพลัดพราก ความรักที่ไม่เคยสมหวัง ความรักที่กำลังกลับมาเป็นจุดแห่งการเริ่มต้น หรือมีคนที่กำลังทุกข์ใจ มีคนที่ทรมานใจ ในวันที่เขาคิดถึงคำมั่นสัญญา คนที่ผิดสัญญา คนที่ผิดคำพูด คนที่ผิดสัจจะ ในวันนั้นกำลังเจ็บปวด ในวันนี้มีพลังงานไพ่ห้าถ้วย ห้าถ้วยคือพลังงานไพ่ในความคิด สายน้ำที่มันไม่มีวันหวนกลับ สายน้ำที่มันไม่มีวันหวนคืน เป็นไพ่ของความรู้สึกที่เสียใจไปแล้ว มันก็คงเอากลับคืนมาไม่ได้ มันความรู้สึกมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมของเราไม่ได้ แต่เรากลับมารักตัวเองมากขึ้น เรากลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นในตอนนี้นะ มีพลังงานไพ่ The Magician The Magician เป็นพลังงานไพ่ดาวพุธคนที่มีเสน่ห์ในเรื่องคำพูดคำจา คนที่เป็นตัวเองสูง คนที่เรียนรู้อะไรแล้ว เรียนรู้ได้ไว เรียนรู้ในหลายๆด้าน อาจจะมีการที่คุณสะสมประสบการณ์ในตัวคุณเอง คุณเป็นคนที่ทำได้ทุกๆอย่างด้วยตัวของคุณนะ คุณเป็นคนที่มีประสบการณ์และการเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจกับเราเสมอไป มันมีอาจจะมีการผิดหวังบ้าง เจ็บปวดบ้าง เสียใจบ้าง แต่มันคือรสชาติของความเป็นตัวตนของเราหรือรสชาติแห่งความเป็นชีวิตที่เราต้องผ่านเรื่องราวต่างๆในบททดสอบของจักรวาลที่ทำให้บททดสอบเนี่ยอาจจะเป็นฝ่ายเราที่กำลังเติบโตและกำลังเข้มแข็งในตัวของเราเองนะ เป็นพลังงานไพ่การรวบรวมพลังงานในตัวตนของคุณ การที่มีความรู้สึกใหม่ๆ การที่หาพลังงานบวกๆให้กับตัวของเราเองนะ การที่เราเพิ่มศักยภาพให้ตัวของเราเองนะครับ เป็นพลังงานไพ่ในการตื่นตื่นได้แล้วกับความรู้สึกที่ผ่านมากับการปลดปล่อยกับความทุกข์ความผิดหวังไปแล้ว มันจะเป็นช่วงเวลาของคุณที่คุณจะกำหนดในโชคชะตาและเส้นทางเดินในตัวของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่นอร์ดิส นอร์ดิสคือการเปลี่ยนแปลง คือการที่ต้อง เริ่มต้นด้วยตัวของคุณเอง ความมุ่งมั่นและความอดทนที่ตั้งใจที่จะเอาชัยชนะนะเป็นพลังงานไพ่เซลติคอสพลังงานไพ่สิบใบในวันเว้นคนในใจคุณเขาคิดถึงคุณไหมนะครับ มีพลังงานไพ่ความเจ็บปวดและความเสียใจ มีคนที่อยากกลับมาสัญญากับคุณอีกครั้งหนึ่ง หรือการที่เขาอยากกลับมาแก้ไขผลแห่งการกระทำ การกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ มีคนที่ผิดหวัง มีคนที่เสียใจ หรือไปพบเจอกับคนที่ไม่ได้ชัดเจน คนที่ไม่ให้สถานะ คนที่เหมือนเขาทุ่มเทเท่าไหร่แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความว่างเปล่าคิดถึงคนที่เคยรักคิดถึงคนที่เคยห่วงใยคิดถึงคนที่เคยพูดคุยคิดถึงคนที่เคยทำเพื่อเขาในวันนั้นนะเป็นไพ่ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับที่อยู่ในความรัก ในความสัมพันธ์คนที่เกิดวันอาทิตย์คนที่เกิดวันพุธขอดูพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุดินนะครับ ธาตุลมนะครับเป็นพลังงานไพ่ Queen of Cup ราชินีถือถ้วยนะราชินีถือถ้วยเป็นพลังงานไพ่คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วคนรอบๆข้างคุณสร้างความอบอุ่นให้กับคนที่อยู่รอบๆข้างของคุณแต่ในหัวใจของคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่เราอาจจะแสดงกับความรู้สึกที่เป็นความรู้สึกที่เข้มแข็งในตัวของเราเองแต่ใจของเราอาจจะเคยเจ็บมาก่อนนะมีพลังงานไพ่ The Temperance The Temperance สายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันที่ยังตัดใครสักคนหนึ่งไม่ขาดมันเหมือนกับการที่เราอาจจะเคยพยายามตัดใจจากเขาแต่ความผูกพันกับความผูกมัดมันอาจจะเป็นฝ่ายเราที่ผูกพันกับเขามากกว่าที่เขาผูกพันกับเราในวันนั้นเป็นฝ่ายเขาที่ไม่แคร์เป็นฝ่ายเขาที่ไม่สนใจในสิ่งที่ผ่านมาในวันหนึ่งที่เขากลับมาเห็นในความรู้สึกของเขาในตอนเนี้ยอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังระแวงหรือกำลังร้อนรนในความรู้สึกของเขาที่มันอาจจะกลับมาคิดได้ในวันเวลาที่สายไปหรือเปล่าเห็นค่าในวันเวลาที่ไม่มีการสองดาวเป็นพลังงานไพ่ใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็ห่วงใจหนึ่งก็ผูกพันใจหนึ่งก็อยากตัดเขาออกจากความรู้สึกแต่มันตัดยากในความรู้สึกในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมความอดทนความเข้มแข็งความแข็งแกร่งเป็นพลังงานไพ่การเดินทางในวันที่เราเดินทางเนี่ยมันจะยังไม่จบนะวันเวลามันจะดำเนินต่อไปเรื่อยๆในการเวลาที่เป็นของเราเราจะทำวันเวลาที่เป็นปัจจุบันให้ดีที่สุดในวันหนึ่งที่เขาไม่แคร์เราในวันหนึ่งที่เขาไม่สนใจเรามันอาจจะเป็นฝ่ายเราที่ตัดจบในวันเนี้ยในวันที่เราตัดจบแล้วเราเริ่มต้นให้กับตัวของเราเองในวันที่เราเลือกที่จะปล่อยมือจากเขาคนนั้นจะมีคนที่กลับมายื้อจะมีคนที่กลับมาล้างจะมีคนที่ยังผูกพันกับคุณนะมีพลังงานไพ่ในออฟครับ อัศวินถือถ้วยถ้วยแห่งสายน้ำเป็นพลังงานไพ่การเอาใจใส่หรือเป็นไพ่แห่งการกัลยาณมิตรหรือเขาอยากกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะการวิงวอนการขอร้องการอ้อนวอนโหยหากับความรู้สึกเก่าๆความรู้สึกเดิมๆที่มีคุณที่เคยร่วมเดินในเส้นทางเดินเดียวกันนะ The Fool เป็นพลังงานไพ่คนที่คบไปเรื่อยคนที่รักไปเรื่อยหรือคนที่ไม่ให้สถานะแก่คุณในวันนั้นกำลัง กำลังเหมือนไม่มีเป้าหมายในตอนนี้นะมันเหมือนกับการที่เขาได้รับกรรมแล้วไปพบใครไปเจอใครใครคนนั้นก็ต้องทำให้เขาเสียใจต้องทำให้เขาผิดหวังกับสิ่งที่เขาไม่เคยชัดเจนกับสิ่งที่เขาไม่เคยผิดคำสัญญาในวันนั้นไปนะมีพลังงานไพ่ King of Swords King of Swords คือพลังงานไพ่การฝ่าฟันความเข้มแข็งความพยายามความเป็นผู้นำในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงนะชาวธาตุลมเนี่ยเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะกับเรื่องราวเจ็บปวดในหัวใจของคุณแต่คุณเป็นคนที่เผชิญหน้ากับทุกปัญหาและแก้ไขกับปัญหา ได้ด้วยตัวของคุณเองนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Tower การจับได้คนที่เกิดวันอังคาร หรือคุณไปจับโป๊ะแตกได้กับอดีตที่ผ่านมา หรือกับการที่แตกหักพังไป ความรู้สึกที่ผิดหวังกับคนที่เราเคยรักกับคนที่เขาเคยรักเรา ในวันนั้นทำให้เขารู้นะ ในตอนเนี้ยเราอาจจะเป็นฝ่ายรู้ทุกๆเรื่องของเขา ในวันนั้นเราอาจจะรู้ถึงการกระทำของเขา เราอาจจะรู้ถึงข่าวความไม่จริงใจ หรือคำพูดโกหกของเขา แต่กับสิ่งที่เรารักเขาในวันนั้น เรายอมให้อภัยกับเขาในวันนั้น แต่ในวันเนี้ยจะเป็นฝ่ายคุณที่ถามหัวใจของเราเองว่าคุณยังรัก คุณยังแคร์ คุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสกับคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อยู่หรือเปล่า ทุกเส้นทางเดินทุกการกระทำ คุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจในโชคชะตาและเส้นทางเดินด้วยตัวของคุณเองนะครับ เป็นพลังงานไพ่การปกปิด มีพลังงานไพ่สิบไม้เท้า มีไพ่แห่งการ move on การเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุด การเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้น ให้วันเวลาให้การเวลาเนิ่นนานสักเพียงใด ในเส้นทางเดินที่เหน็บหนาวต่างคนต่างเดินคนละเส้นทางเดิน ในวันหนึ่งที่เขาอ้างว้าง ในวันหนึ่งที่เขาไม่เหลือใคร ตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่โหยหา เป็นฝ่ายเขาที่คิดถึงคนที่อยู่ไกลกันโหยหากันมากนะ มีพลังงานไพ่ The World การเรียนรู้ หรือเขาไปเรียนรู้โลกใหม่ เรียนรู้กับคนต่างๆมา ว่ามีข้อเปรียบเทียบ มีข้อชั่งใจในความคิดของเขา ว่าใครคือคนที่ผูกพัน ว่าใครคือคนที่ผูกมัด มีไพ่การที่เขาเคยวนกลับกับคุณไม่รู้ต่อกี่ครั้ง ต่อกี่ครั้ง ยังทำนิสัยเดิมๆ ยังทำให้เราเจ็บปวดอยู่ ในวันหนึ่งที่เราเริ่มที่จะหมดความอดทนแล้ว ในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเราที่ปลดปล่อย เป็นฝ่ายเราที่ปล่อยวางกับความรู้สึก คนที่ใช่ก็จะกลับมา คนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเขาไป เราบังคับจิตใจใครไม่ได้ ในวันที่รัก รักกันแล้วให้รักษาความรักที่ดีต่อกันไว้นะ ในวันที่รักกันแล้วมันยังไม่ได้สิ้นสุดแห่งความรัก มันคือจุดเริ่มต้นของความรักที่ต้องใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะครับ อ่า ขอดูพลังงานไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับ ว่าในปัจจุบันนี้ตัวตนของเขาเป็นยังไงบ้าง ว่าเขาคิดถึงคุณไหม มีพลังงานไพ่สี่ ห้าเหรียญนะครับ เป็นพลังงานไพ่ความเหน็บหนาวความอ้างว้าง การไม่เหลือใครเลย ในวันที่เราเดินตามเขาในทุกๆก้าว เขากลับไม่เคยหันกลับมาแคร์ ไม่เคยหันกลับมามอง ในวันที่เราเดินตามเขาอีกก้าวหนึ่งแล้วเราหยุดเดินตาม ในตอนเนี้ยมีคนที่กังวล มีคนที่หามองไปทางไหนก็ไม่เห็นคุณ ไม่เห็นภาพคุณ ไม่เห็นเรื่องราวดีๆที่มีคุณ ในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่เสียใจมาก เป็นฝ่ายเขาที่เจ็บปวด เป็นฝ่ายเขาที่ทนทุกข์ เป็นฝ่ายเขาที่ทรมานใจ มีพลังงานไพ่สามเหรียญ อยากพบเจอกับคนที่เคยพูดคุยในวันนั้นที่มีเรื่องราวดีๆร่วมกัน ในวันที่คุณกับเขาเคยสร้างอนาคต เคยเริ่มทำ เคยมองตา เคยทำด้วยกันในวันนั้นนะ มีพลังงานไพ่ King of Pentacles ราชาถือเหรียญ เป็นพลังงานไพ่ความมั่นคง ความมั่นใจ หรือคนคนนี้อาจเป็นคนที่มี อีโก้เยอะอีโก้มากหรือการที่ในตอนเนี้ยมีคนที่ขาดสิ่งดีๆในวันนั้นที่เขาไม่เคยเห็นคุณค่าในวันเนี้ยเขากลับมาคิดในวันเนี้ยที่เขากลับมาทบทวนในสิ่งดีๆที่เขาทำให้สิ่งที่ดีที่สุดในตอนนั้นต้องหลุดมือออกไปนะมีพลังงานไพ่ Eight of Cups อยากกลับมาขอโอกาสการเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งความรู้สึกเดียวกันหรือคุณกับเขายังมีความรู้สึกเดียวกันอยู่จิตที่ผูกพันใจที่ผูกมัดเวลาเขาคิดถึงคุณคุณอาจจะคิดถึงเขาเวลาที่เขาคิดเวลาที่คุณคิดถึงเขาเขาอาจจะคิดถึงคุณในตอนนี้นะดี The Emperor ชาวเมษธาตุไฟมีไพ่พลังงานไพ่ Judgment ไพ่ Judgment คือผลวิบากกรรมนะทุกคนมีการพบมีการเจอมีการจากมีการลาทุกคนมีกรรมสัมพันธ์ร่วมกันมาทุกคนต้องมาพบมาเจอมาจากมาลาในวันที่จากกันให้จากกันด้วยดีในวันเวลาที่พบเจอกันแล้วให้รักษาคำมั่นสัญญาที่เคยให้ไว้แก่กันและกันนะเป็นไพ่พลังงานไพ่การที่เขาได้รับผลแห่งการกระทำที่ทำไว้แล้วหรือเขาอยากกลับมาแก้ไขผลแห่งการกระทำกับอดีตที่ผ่านมาของเขา Wheel of Fortune โชคชะตาวันเวลาวันเวลาเปลี่ยนแปลงอยู่อย่างเสมอแต่ใจคุณอาจจะไม่เคยเปลี่ยนแปลงหัวใจที่ยังเหมือนเดิมความรู้สึกที่ยังเหมือนเดิมแต่ในบางครั้งอาจจะมีอารมณ์และความรู้สึกไปบ้างอดีตที่ผ่านไปแล้วมันก็คงย้อนกลับไปไม่ได้อนาคตที่ยังมาไม่ถึงคุณจะอยู่ในห้วงวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของคุณมันเหมือนกับการที่เขาอยากพบเจอกับคุณในวันนี้แล้วเริ่มต้นกันใหม่ให้เป็นความทรงจำอดีตที่สวยสดงดงามเขาอยากบอกคุณว่าให้คุณลืมอดีตที่ผ่านไปได้หรือเปล่าเขาจะทำวันที่พบเจอกับคุณวันเนี้ยให้เป็นวันที่มีความรู้สึกเดียวกันนะมีพลังงานไพ่ใน เด็กถือดาบการแอบสืบแอบส่องการแอบมอง หรือเขาแอบมองคู่ รูปคู่ที่คุณกับเขาเคยถ่ายร่วมกันหรือเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังคิดถึงวันเวลาที่มันคงย้อนกลับไปไม่ได้นะในวันเนี้ยเหมือนเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังเขารู้ถึงทุกเรื่องของคุณนะในตอนเนี้ยว่าคุณทำอะไรอยู่ว่าคุณเป็นยังไงบ้างมีพลังงานไพ่ห้าดาบการเลิกราการหย่าร้างคนที่ใช้อารมณ์แล้วชนะกับคนที่เรารักเขาเขาอาจจะไม่ได้รักเราจริงในวันหนึ่งที่เขาชนะใจในวันหนึ่งที่เขาชนะเราในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่เจ็บปวดในวันนี้เขากลับมามองในความรู้สึกเขากลับมาว่าเขาทำให้เกิดคนที่รักเขามากที่สุดต้องเจ็บปวดในวันนั้นนะมีพลังงานไพ่เก้าเหรียญเก้าเหรียญเป็นพลังงานไพ่หกเหรียญการ move on ให้วันเวลาหรือตอนเนี้ยเขาอาจจะเป็นไพ่ของการที่อยู่ในเส้นทางเดินอุปสรรคมากมายและปัญหามากมายในชีวิตของเขาในวันหนึ่งที่เขาไม่มีคุณแล้วเขาขาดคนที่เคยให้กำลังใจขาดคนที่เคยมีแรงผลักดันไปพร้อมกันขาดคนที่เคยเข้าใจและห่วงใยและผูกพันตอนเนี้ยมีคนที่เจ็บมากมีคนที่เจ็บปวดมีคนที่อยากกลับมาขอโทษคำพูดคำจาในวันนั้นที่เขาทำให้คุณต้องเจ็บปวดกับคำพูดและการกระทำของเขาในวันนั้นเขารู้สึกสำนึกผิดแล้วเขารู้สึกเสียใจ มากในวันนั้นที่เขาทำให้คนที่แคร์เขาคนที่ผูกพันกับเขาต้องเจ็บปวดในวันนั้นนะมันเหมือนโชคชะตาวันเวลาที่เราได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งอะการที่คนคนหนึ่งกลับเข้ามาคุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดมันเหมือนต้องมาพบมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในวันเวลาที่เป็นของคุณและเขานะครับเป็นไพ่แห่งการที่ได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่จะทำให้ผลการกระทำในวันที่เป็นปัจจุบันทำให้คุณเหมือนคุณกับเขายังมีพันธะผูกพันต่อกันที่ต้องมาเจอกันที่ต้องมาเหมือนมีกรรมสัมพันธ์กันนะครับอขอดูพลังงานไพ่ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะครับว่าเขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะมีพลังงานไพ่ The Hierophant เป็นพลังงานไพ่พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ปกปักรักษาชาวธาตุลมกุมภ์ตุลเมถุนหรือการที่เราไปไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิหรือการฟังเทศน์ฟังธรรมหรือศาสนาที่คุณนับถือหรือในตอนเนี้ยเป็นไพ่แห่งการที่คุณกับเขาอาจจะส่งถึงพลังงานของความรู้สึกหากันนะการที่เหมือนกับการที่เขาอาจจะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจให้คุณให้โอกาสให้คุณเปิดโอกาสให้กับเขาได้กลับมาในความรักในความสัมพันธ์มีพลังงานไพ่ The Hermit ชาวกันลัคนากันเป็นไพ่แห่งการกลับมามีสติการกลับมามีสติหรือการที่เราเรียนรู้กับนิสัยใจคอของเขามาหมดแล้วเรารู้ถึงพฤติกรรมเรารู้ถึงความคิดเรารู้ถึงจิตใจลึกๆของเขาเรารู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่เรารู้ถึงความรู้สึกอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังเจ็บปวดในตอนนี้คุณอาจจะรู้ถึงความเจ็บปวดของเขานะเพราะคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่รักเขาและจิตเราใจเรายังผูกพันกันมันเหมือนความเจ็บปวดของเขากำลังส่งถึงคุณว่าเขารักคุณมากแค่ไหนเขาแคร์คุณมากแค่ไหนเขาเจ็บปวดมากแค่ไหนในวันที่ห่างไกลคุณในวันที่ไม่มีคุณเขาอยากพบเจอกับคุณอีกครั้งหนึ่งเขาอยากจับมือและกุมมือกับคนที่เคยรักและคนที่เคยดีกับเขาในวันนั้นการหวนคืนการหวนกลับในความรักในความสัมพันธ์มีพลังงานไพ่ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญมีพลังงานไพ่สามเหรียญเป็นพลังงานไพ่ Two of Cups การพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งการมองตาความรู้ใจนะเขาอาจจะรู้ใจคุณในตอนนี้เขาอยากขอโทษกับสิ่งที่เขาทำผิดไปเขาอยากพูดคำว่ารักอีกครั้งหนึ่งก่อนที่ทุกอย่างจะสายไปคุณกับเขายังมีความรู้สึกเดียวกันความรู้สึกที่ยังรักความรู้สึกที่ยังแคร์อาจจะเป็นการที่ในวันที่เรากลับมาเราตัดอารมณ์และความรู้สึกต่างๆไปใช้หัวใจที่คุยกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ความรู้สึกที่ยังผูกพันหรือการที่คุณกับเขาได้กลับมาสัญญาในรอยยิ้มในความอบอุ่นการเปิดใจการเปิดใจคุยกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ในเส้นทางเดิน victory แห่งความสำเร็จเขาอยากมีคุณในทุกเรื่องราวเขาอยากมีคุณในทุก story เขาอยากมีคุณในทุกทางเดินของเขาแต่ในวันที่คนที่กลับมาเนี่ยการกระทำหรือการกระทำคำพูดและคำ การกระทำต้องตรงกันนะ มีพลังงานไพ่ The Hanged Man The Hanged Man ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ การติดแงกความคิดเก่าๆ ความคิดเดิมๆเก้าเหรียญ ความสดใส ความโสสวย ตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่กำลังอ่านใจคุณไม่ออกว่าคุณยังรักเขาอยู่ไหม ว่าคุณยังแคร์เขาอยู่ไหม ว่าคุณยังพร้อมให้โอกาสกับเขาหรือเปล่า เพราะความนิ่งของคุณทำให้เขารู้สึกหวาดหวั่น ทำให้เขารู้สึกหวาดกลัวในตอนนี้นะ เป็นไพ่ของโอกาสที่มันน้อยเหลือเกิน แต่เขาจะเหมือนอยากทักทายเพื่อขอโอกาสให้คุณให้อภัยกับเขาได้หรือเปล่า ความรักที่ยังผูกพันใจหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาให้เราสองคนได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ได้มาเรียนรู้ได้มาปรับความเข้าใจได้มาพูดคุย ได้มาเคลียร์ใจนะ ทุกเส้นทางเดินนะ ในตอนเนี้ยเหมือนเขาอยากกลับมาปรับเปลี่ยน เปลี่ยนจากคนเก่าเป็นคนใหม่ที่คุ้นเคยคุณนะครับ ขอดูพลังงานไพ่ใน สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับ ว่าไพ่จะสรุปและแนะนำให้กับคุณว่า มีพลังงานไพ่สิบเหรียญสิบเหรียญคือความมั่นคงคือความเป็นครอบครัวหรือเงินเก็บเงินก้อนทรัพย์สินเงินทองที่เพิ่มพูนของคุณมีโอกาสได้มรดกทรัพย์สินหรือการที่ได้ที่ดินในช่วงนี้นะเป็นไพ่พลังงานไพ่ในตอนเนี้ยมันเหมือนกับการที่เขาอยากกลับมาร่วมความฝันและร่วมอนาคตเป็นครอบครัวที่มีเงินเก็บเงินก้อนวางแบบแผนวางเป้าหมายอย่างเป็นขั้นเป็นตอนร่วมกันนะครับเป็นพลังงานไพ่การปกปิดกับความรู้สึกหรือความร้อนใจหรือความร้อนรนในตอนเนี้ยมีคนที่ขาดคุณไม่ได้มีคนที่อยากร้อนรนอยู่ในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่เดอะชริยอตกรกฎลัคนากรกฎหนึ่งดาบความจริงความชัดเจนความลับไม่มีในโลกไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้าหรือเขาอยากกลับมาพูดถึงเรื่องความจริงในตอนที่ผ่านมาเขารู้ว่าคุณอะรู้ในทุกๆเรื่องเขาอยากสารภาพกับความรู้สึกที่เขาเจ็บปวดในตอนนี้ว่าเขายังรักคุณอยู่เขาจะยื้อเขาจะล้างเขาจะกลับมาเป็นคู่กับคุณคู่คนที่เดินด้วยกันคู่คนที่ฝ่าฟันต่ออุปสรรคและปัญหาไปด้วยกันมีพลังงานไพ่ทูออฟครับคนที่ใช่ก็จะกลับมาคนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยมือกันไปนะความรู้สึกต่างๆเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ได้กลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งในวันที่เราได้มาพบเจอกันแล้วในวันที่รักษาหัวใจของคนที่เรารักในวันที่เราเขาติดต่อกลับเข้ามาเนี่ยมันเหมือนกับการที่เขาอยากพูดคุยทุกเรื่องราวที่เขาเคยมีด้วยกันกับคุณหรือการที่เขามีแบบแผนเขามีสิ่งที่เขาอยากจะทำเพื่อคุณในตอนนี้ดีเดวิลเป็นไพ่ของความรุ่มหลงความ พันธนาการความรักความโลภความโกรธความหลงหรือในครั้งนั้นเขาอาจจะหลงไปในความรู้สึกเหมือนมีมารเข้ามาลองใจและเขาหลงไปในความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมาในวันที่เขา เขากลับมาตื่นรู้หรือเขากลับมาคิดได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันช่างว่างเปล่าเหลือเกินในวันที่ไม่มีคุณสิบดาบได้รับผลแห่งการกระทำที่ทำไว้แล้ว ในตอนเนี้ยเขาพยายามตัดใจจากคุณเท่าไหร่ เพราะเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้ว่าคุณอาจจะไม่ให้อภัยกับเขาอีกแล้ว ในตอนเนี้ยเขาพยายามตัดใจจากคุณเท่าไหร่ มันเหมือนความรักและความผูกพันมันยิ่งเพิ่มพูนในความรู้สึกของเขาในตอนนี้นะ เป็นไพ่ของการที่คนคนหนึ่งที่ตัดใจจากคุณไม่ได้ หรือเขากลับมาคลั่งรักโหยหาคุณมากคิดถึงคุณมาก ในตอนนี้เขาจะไม่ยอมจากคุณไปไหนแล้วกับโอกาสที่คุณจะให้โอกาสกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะอของพลังงานชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นค่าครูให้หมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุลมทุกๆท่านนะครับ